โอ้ย ที่นี่มันที่ไหนกัน ใครเป็นคนพาพวกเรามาที่นี่ ข้าได้ยินมาว่าท่านหญิงผู้หยกจะจัดงานเฉลิมฉลองวันเกิด พวกเราก็เลยถูกจับมาเพื่อไปร่วมงาน เสียงอะไรน่ะ ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอ ฉันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุรถชนเหรอ ถูกรถบรรทุกคันใหญ่ทับไปแล้วไม่ใช่เหรอ <coughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คอฉันเจ็บไปหมด หายใจไม่ออก ใครก็ได้ช่วยพวกข้าที พวกผู้ฝึกตนหายไปไหนกันหมด อันนี้จ้า ท่านหญิงผู้หยกครอบครองพื้นที่นี้มานานหลายร้อยปีแล้วล่ะ แม้แต่พวกผู้ฝึกตนก็ยังทำอะไรนางไม่ได้เลย การถูกนางจับมาก็หมายถึงตายสถานเดียว เมื่อกี้เจ้าไม่เห็นเหรอว่ามีคนผูกคอตายด้วยความสิ้นหวังไปแล้วหนึ่งคน ผูกคอตายเหรอ บ้าเอ้ย ฉันยังห้อยอยู่ตรงนี้อยู่เลย ช่วยฉันด้วย ค่ะ เขาดูเหมือนจะขยับตัวอยู่เลย เป็นไปไม่ได้ หมอนี่ถูกแขวนมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ตัวก็เย็นชื่นหมดแล้ว เอาเขาลงมาเถอะ ถ้าท่านหญิงผู้หยกอยากจะกินใคร ก็ให้กินเขาก่อนเลย ไอ้หนุ่ม อย่าได้มาโทษข้าเลย เจ้าตายไปแล้วนี่ งั้นก็ช่วยทำประโยชน์ให้พวกข้าหน่อยแล้วกัน ฉันว่าฉันยังพอช่วยได้อยู่นะ เอ๊ะ แม่เจ้า เขากลับมาจากความตาย ให้ตายสิ ตกมาเจ็บชะมัด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาเขาเขายังไม่ตาย เสียงเอะอะอะไรกัน ถ้ายังแหกปากไม่หยุด ข้าจะลากผู้เจ้าออกไปสับเป็นชิ้นๆซะ นั่นมันตัวบ้าอะไรกัน หัวเป็นสัตว์ ตัวเป็นคนเนี่ยนะ สัตว์อสูรในตำนานอย่างนั้นเหรอ ข้าบอกพวกเจ้าทุกคนแล้วว่าจงทำตัวดีๆ การที่ได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบร้อยปีของท่านหญิงผู้หยก และได้ถูกฝังไปพร้อมกับงานของนาง ถือเป็นเกียรติของพวกเจ้าแล้ว ตื่นมาก็โดนแขวน แทบจะเอาชีวิตไม่รอด แล้วตอนนี้ยังถูกฝังไปพร้อมกับท่านหญิงผู้หยกอะไรนั่นอีก นี่มาเป็นการเริ่มต้นที่บ้าบออะไรกันเนี่ย
ระบบเริ่มออนไลน์ ยินดีด้วยท่านถูกแจ็คพอต
ถูกแจ็คพอตเหรอ นี่แกกำลังล้อเลียนฉันที่ถูกแจ็คพอตโดนรถชนตายงั้นเหรอ ระบบ แกไม่มีความเป็นมนุษย์เลยหรือไง
เนื่องจากฉากเปิดตัวชีวิตใหม่ของท่านได้สร้างความตกตะลึงแก่ผู้คนมากมาย ท่านจึงได้รับระบบสุ่มกาชาพหุจักรวาล
ระบบสุ่มกาชาพหุจักรวาลงั้นเหรอ
ชื่อเฉินเคอร์ ค่าความตกใจ ศูนย์ รายการของรางวัล โลกปัจจุบันเปิดให้สุ่มแล้ว โลกยุทธภพถูกล็อก โลกแห่งเทพนิยายถูกล็อก
รางวัลที่มีให้สุ่มตอนนี้ก็มีแค่โลกปัจจุบัน ส่วนโลกยุทธภพระดับสูงกับโลกเทพนิยายถูกล็อกไว้
ท่านจะได้รับค่าความตกใจ เมื่อการกระทำของท่านสร้างความตกใจแก่ผู้อื่น การคำนวณค่าความตกใจขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของคนที่ตกใจและระดับความตกใจ ค่าความตกใจสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นสิทธิ์ในการสุ่มได้ การสุ่มรางวัลโลกปัจจุบันแต่ละครั้งใช้ค่าความตกใจ สิบ แต้ม และผลการจับรางวัลเป็นแบบสุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าฉันต้องทำให้คนอื่นตกใจด้วยการกระทำของฉัน เพื่อให้ได้ค่าความตกใจมาสุ่มสินะ เข้าใจละ ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนชะตาชีวิตของฉัน จะขึ้นอยู่กับระบบสุ่มนี่ล้วนๆ พวกเจ้าทุกคนหุบปากซะ จะได้มีชีวิตรอดไปอีกหน่อย เฮ้ย ไปกันได้แล้ว ท่านหญิงกำลังจะตื่นแล้ว พวกเราควรออกไปรอข้างนอก เอาล่ะ พี่น้องทั้งหลาย ทุกคนมองมาที่ข้า มองมาที่ข้า ฮะ ฮึม ไอเด็กนี่มันทำอะไรของมัน มองมาที่ข้าสิ มองมาที่ข้า ข้ามีเรื่องจะประกาศ ไอปีศาจสองตัวนี้มันโง่เง่าสิ้นดี เอ๊ะ
ค่าความตกใจบวกหนึ่ง ค่าความตกใจบวกหนึ่ง
อ่ะ นี่มัน ชายผู้นี้บ้าบิ่นเกินไปแล้ว เขากล้าด่าปีศาจด้วยเหรอเนี่ย คงจะกลัวจนเสียสติไปแล้ว เลยพูดจาเพ้อเจ้อ หุบปากซะ ถ้าแกอยากจะตายก็อย่าลากพวกเราลงไปด้วย
ยินดีด้วย ท่านได้บรรลุเงื่อนไขในการสุ่มแล้ว ต้องการสุ่มตอนนี้หรือไม่ ชื่อ เฉินเคอ ค่าความตกใจ สิบเอ็ด รายการของรางวัล โลกปัจจุบันพร้อมสุ่ม โลกยุทธภพถูกล็อก โลกแห่งเทพนิยายถูกล็อก
ท่าไม้ตายของฉันได้ผลจริงๆด้วย เก็บค่าความตกใจได้ตั้งสิบเอ็ดแต้มในพริบตา ช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉันมาถึงแล้ว ระบบสุ่มเลย
ยินดีด้วย ท่านได้รับกระโปรงชั้นในยี่ห้ออี้เหลิน
บ้าเอ้ย กระโปรงชั้นในเนี่ยนะ เอาไปทำอะไรได้วะ นี่ฉันต้องใส่แล้วไปเต้นเซ็กซี่ให้พวกปีศาจกระจอกนี่ดู เพื่อขอความเมตตางั้นเหรอ ทำไมคนอื่นถึงได้ของขวัญสำหรับมือใหม่มากมาย แถมยังสุ่มได้ของเทพๆตั้งแต่เริ่มเลย ทำไมระบบของฉันถึงห่วยแตกแบบนี้ เจ้ามนุษย์ไร้สมอง อยากจะตายอย่างทรมานนักใช่ไหม ข้าจะบดกระดูกของแกให้แหลกคามือเลย มาถึงขั้นนี้แล้วฉันต้องสุ่มต่อไป ไม่งั้นก็ไม่เหลือความหวังอะไรเลย ดูเหมือนว่าข้าต้องเปิดเผยตัวตนเร็วขึ้นเพื่อช่วยคนพวกนี้แล้ว เจ้าคนบ้าบิ่นไร้ความคิดนี่ทำมาแผนของข้าพังหมดเลย ข้าชอบได้ยินเสียงกรีดร้องของมนุษย์ยิ่งนัก ให้ข้าดูซิว่ากระดูกชิ้นไหนที่ข้าควรจะบดเป็นอันดับแรก อึก
ค่าความตกใจบวกแปด ค่าความตกใจบวกหนึ่ง ค่าความตกใจบวกหนึ่ง ค่าความตกใจบวกสอง ค่าความตกใจบวกสอง ค่าความตกใจบวกสอง
อะไรกัน เขากล้าสู้กลับเหรอ เจ้ากล้าต่อยข้าเหรอ อ้า
ค่าความตกใจบวกสาม
เด็กคนนี้อาจจะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นผู้ฝึกตนที่ถูกส่งมาจากสำนักใกล้ๆนี้กัน ระบบสุ่มเลย
ท่านได้รับตุ๊กตายางยี่ห้อแฮปปี้ ค่าความตกใจคงเหลือ สิบเจ็ด แต้ม
ตุ๊กตายาง แถมยังเป็นยี่ห้อแฮปปี้อีก มันน่าแฮปปี้ตรงไหนกันวะ ฉันกำลังจะตายห่าอยู่แล้วเว้ย สุ่มต่อ
ท่านได้รับยาปลุกเซ็กช้างยี่ห้อเรมเพจ ค่าความตกใจคงเหลือ เจ็ด แต้ม
ยาปลุกเซ็กเหรอ บ้าเอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ถ้ารู้ว่าระบบมันจะห่วยแตกขนาดนี้ ฉันไม่พูดออกไปหรอก เจ้าสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับเด็กนี่บ้างไหม ถ้าดูจากกลิ่นอายกับท่าทางแล้ว เขาก็แค่มนุษย์ธรรมดา ไม่มีทางเป็นผู้ฝึกตนจากสำนักพวกนั้นได้หรอก เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ยังกล้ามาอวดดีในอาณาเขตของพวกข้า ข้าจะฆ่าเจ้า เดี๋ยว เจ้าต้องการอะไรอีก ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว ไว้ชีวิตข้าด้วย มันสายไปแล้วที่จะมาขอความเมตตา ท่านหญิงพูดหยกกลับมาแล้ว ปีศาจทั้งหลายคุกเข่าถวายบังคม ท่านหญิงตื่นแล้ว ไปกันเถอะ รีบไปเลย ท่านหญิงไม่ชอบรอ เฮ้ย บุดหวิดไปแล้ว เกือบจะตายตั้งแต่เริ่มแล้วสิ เกือบไปแล้วสิ โชคดีที่ยังไม่เปิดเผยตัวตน เดี๋ยวค่อยหาโอกาสดีๆจากการท่านหญิงพูดหยกทีหลัง เพื่อให้ภารกิจของข้าสำเร็จ